มองไม่เห็น
นี่ตัวอะไรวะแดงๆ อู้ ชิชิชิ
เฮ้ยอัลฟา
ไม่เอาไม่เอาบวก อย่างโหดอะแม่งเอ้ยถอยถอยถอย
เออเฮ้ยทำไมเราจะไปฟาร์มทีไรทำไมมันต้อง
ถอยถอยถอย แม่งตัวแดงโคตรน่ากลัวเลยเว้ย ไม่เอาไม่เอา
ใช่มันเป็นอัลฟา เดี๋ยวเดี๋ยวผม แอดแอดยืนรออยู่นี่นะ
น่ากลัวมากเจอจะบวกเหรอ
ใช่ใช่ผมไป น่าจะไหวนะ สู้เขาลูกพ่อ ผมให้มันแทงผมให้มันแทงแล้วผมจะยิงช่วยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
โอเคยิงช่วยยิงช่วย
มีแทง
ได้ไหมได้ไหม
ได้ผมว่าได้ผมว่าได้
โอเค
มันมันไม่สนใจเราใจแต่ไอ้ไดโนเสาร์ผม
โอเคมันไปช่วยละตัวนึงไปช่วยละ
โอเค
โอเคตายเฮีย ต้องแบบนั้นดี
พวกเราพวกเราก็ไม่ธรรมดาไงพวกเรา